มาทำให้ตัวเองดังทั้ง TikTok Facebook IG นะคะ YouTube ทำให้คนรู้จักคุณเยอะๆ นั่นคือกระแสโลกออนไลน์ คุณต้องเอาสินค้าของคุณขึ้นมาขายบนออนไลน์ ผ่านมือถือเครื่องเดียวให้ได้ สินค้าที่คุณขายอยู่ทุกชิ้นเอาขึ้นมาอยู่บนหน้ากล้องเมื่อไหร่ แปลว่าคุณอยู่บนกระแสโลกแล้วค่ะ นี่คือธุรกิจปี 2021 คุณวันนี้ครูซ่าจะไปซื้อของอะที่ห้างอะคือตอนนี้คือห้างปิดเรามาอยู่ในยุคที่ห้างปิดแล้วอะห้างสรรพสินค้าคือออนไลน์ อันนี้พูดจริง ๆ คนไม่เดินตลาดนัด แต่คนอยู่ในออนไลน์ 24 ชั่วโมง เป็นล้านล้านคน ครูซ่าเคยบอกกับลูกศิษย์เสมอค่ะว่า ถ้าคุณทำเงินจากมือถือเครื่องเดียวได้ คุณจะมีเวลาไปใช้ชีวิตค่ะถ้าคุณทำเงินจากมือถือเครื่องเดียวได้ คุณจะจับเงินล้านได้ คุณรู้ป่ะว่าที่ประเทศจีนอ่ะเป็นเทรนด์ของเขาเลยก็คือว่าเขามีเป็นมหาวิทยาลัยเลยค่ะ ในเรื่องสอนในเรื่องของการขายของออนไลน์และการไลฟ์สดเทรนด์ของโลกมันบอกงี้เลยอ่ะคนไลฟ์สดคือคนที่เป็นมืออาชีพ คนไลฟ์สดคือคนที่ได้ความน่าเชื่อถือมากที่สุด ยุคนี้ไลฟ์สดคนนั้นคือคนเก่ง คนที่ออกหน้ากล้องคือคนดัง ยุคนี้มันเป็นแบบนี้แล้วค่ะ